เขียนจดหมายยังไงให้ดึงดูดคนรัก วันนี้นะคะครูไนท์มีเทคนิค Scripting นะคะ ซึ่งเป็นเทคนิคการใช้กฎแรงดึงดูดนะคะ ด้วยการเขียนให้คุณดึงดูดรักที่คุณปรารถนาเข้ามาค่ะ ก่อนอื่นเลยใครที่เข้ามาในช่องครูไนท์ครั้งแรกนะคะ ฝากกดไลค์ Subscribe เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆ จากช่องครูไนซ์ไกด์ความรักนะคะ และที่สำคัญนะ เปิดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ ที่ครูไนท์จะลงให้คุณทุกๆ สัปดาห์ค่ะ เทคนิควันนี้นะคะ เรียกว่าเทคนิค Scripting นะคะ หรือการเขียนนั่นเองนะคะ เป็นหนึ่งในเทคนิคที่ทรงพลังของการใช้กฎแรงดึงดูดค่ะ Scripting นะจะไม่เหมือนกับการเขียน journal list นะคะ หรือการเขียน master list Scripting จะเป็นการเขียนบรรยายนะคะ เหมือนเราเขียนจดหมายถึงตัวเอง แต่จะต่างกับ journal list หรือการเขียน diary ก็คือเราจะเขียนเพียงแค่ครั้งเดียว เราจะไม่ได้เขียนทุกวันหรือ gratitude book นะคะ เหมือนการเขียนขอบคุณว่าวันนี้เราได้ทำอะไรมาหรือเราปรารถนาอะไร เทคนิคนี้นะคะ ครูไนท์เคยสอนไว้ในคลิปหนึ่งแล้วสามารถไปย้อนฟังได้นะคะสำหรับ scripting นะคะ สิ่งที่คุณจะต้องเตรียมเลยนะ ง่ายๆนะคะ เตรียมกระดาษมา1แผ่นค่ะ เทคนิคของครูไนท์ครูไนท์อยากให้คุณใช้เป็นกระดาษ เพราะคุณจะรู้สึกถึงการเขียนจดหมายมากกว่าการเขียนสมุด หรือบางคนบอกว่าครูไนท์คะหนูเขียนเป็นสมุดได้ไหม เขียนเป็นในไดอารี่ได้ไหม ได้ค่ะสำคัญที่สุดนะคะ พลังงานคุณจะเป็นสิ่งที่จะบอกว่าคุณใช้กฎแรงดึงดูดได้ผลหรือไม่ได้ผล ดังนั้นถ้าคุณทำแบบนี้แล้วคุณสบายใจให้ทำค่ะสำคัญต้องเป็นการเขียนนะคะ เมื่อคุณได้กระดาษมาแล้วเนี่ยนะคะ สิ่งแรกข้อแรกเลย ข้อนี้นะ ถ้าคุณไม่มีคุณไปต่อข้ออื่นไม่ได้ค่ะ คุณจะต้องชัดเจนก่อนว่าคุณต้องการอะไร บางคนบอกว่าคุณไนท์คะตอนนี้ความรักหนูโอเคแล้ว หนูเขียนเป็นเรื่องงานได้ไหม หนูเขียนเป็นเรื่องเงินได้ไหม หนูเขียนเป็นเรื่องสุขภาพได้ไหม ได้หมดค่ะ แต่ให้เขียนทีละเรื่องนะคะในเทคนิคนี้ เพราะเราจะได้โฟกัส พอสำเร็จแล้วคุณค่อยมาเขียน scripting ถัดไปแผ่นถัดไปนะคะ วันนี้คุณนายยกตัวอย่างเป็นเรื่องของความรักนะคะ คุณก็เขียนไปเลย เอากระดาษขึ้นมา เขียนบรรยายไปเลยค่ะ ว่าคุณอยากให้ความรักของคุณเป็นแบบไหน เป็นเรื่องราวนะคะ คุณจะต้องเขียนเป็นเรื่องราว เช่น ฉันรู้สึกดีมากๆที่แฟนของฉัน พาฉันมาเที่ยวที่สมุย โรงแรมที่พักก็สะดวกสบาย ร้านอาหารที่เราไปกินก็อร่อย อาหารทะเลสดมากๆเลย หาดที่เราไปเดินก็รู้สึก สะอาดทรายก็นิ่ม คุณเขียนอธิบายแบบนี้ แต่คุณจะต้องเขียนเป็นปัจจุบันและอดีตค่ะ อนาคตไม่ได้ เพราะว่า scripting นะ จะเป็นเหมือนกับคุณเขียนว่ามันเกิดขึ้นแล้วอะค่ะ การที่จะเกิดขึ้นแล้วก็มีแค่ ปัจจุบัน เขียนในรูปแบบ present simple นะคะ หรือว่าเขียนใน past simple เท่านั้น ถ้าใครชอบเขียนภาษาอังกฤษก็เขียนเป็น past simple กับ present simple ค่ะ นะคะ เขียนว่ามีอยู่แล้ว หรือมีไปแล้วเท่านั้นจะไม่ใช่จะมี ฉัน จะไปเที่ยวสมุยกับแฟนฉัน ไม่ใช่ scripting ค่ะ เพราะเวลาคุณเขียน ในรูปแบบของอดีตและปัจจุบันเนี่ย คุณจะรู้สึก ว่ามันเกิดขึ้นแล้ว กฎแรงดึงดูดนะ ย้ำนะคะว่าจะต้อง มีความรู้สึกที่อยู่ในระดับจูนกับ จักรวาลเท่านั้นก็คือความรักความสุขและ gratitude คือการขอบคุณเท่านั้นนะคะ คุณจะต้องไม่กังวลสงสัยคาดหวังเด็ดขาด ซึ่งจะไปต่อที่ข้อที่ 2 ก็คือ เมื่อคุณเขียนเสร็จแล้ว คุณจะต้องรู้สึกดีและปล่อยวางผลลัพธ์คำว่าปล่อยวางผลลัพธ์ไม่ใช่ มันคงไม่เกิดหรอกปรงไม่ใช่นะคะคำว่าปล่อยวางคือคุณต้องเชื่อใน process คุณต้องเชื่อในสิ่งที่คุณเขียนว่ามันจะเกิดได้จริง คุณต้องเชื่อว่าสิ่งที่คุณปรารถนา คุณมีมันได้ คุณมีคนรักได้ ไม่ใช่ว่าเขียนไปแต่แบบ ฉันไม่คู่ควรกับความรักหรอก แฟนหายากจบค่ะ กฎแรงดึงดูดใช้ไม่ได้ผลทันที คุณเขียนดังนั้นครูไนซ์ถึงบอกว่าคุณต้องชัดเจนกับเป้าหมาย ว่าตอนนี้คุณพร้อมจะมีคนรักแล้วใช่ไหม คุณเชื่อว่าคุณมีความรักที่ดีได้แล้วใช่ไหม คุณถึงค่อยเขียนเทคนิค scripting เสร็จ คุณปล่อยวางผลลัพธ์ คุณออกไป enjoy life คุณออกไปทำเล็บ คุณออกไปทำสปา คุณผู้ชายบางคนเขียน scripting คุณก็ออกไป เที่ยวไปเล่นเกมกับเพื่อน ไปออกกำลังกายกับเพื่อน ไปทานอาหาร อะไรก็ว่าไป ดูซีรีส์เกาหลี ทำสวนทำได้หมด การทำในสิ่งที่คุณรักอ่ะ มันจะบูสต์พลังดีๆ พลังงานดีๆ ผลลัพธ์จะมาตอนที่พลังงานคุณจูนติดกับจักรวาลนะคะ หรือ พลังงานคุณขึ้นเดียวกับเป้าหมายของคุณ ถ้าคุณอยู่ในพลังงานที่แย่เศร้า คุณออกไปนั่งดราม่า เขียนไปแล้วแต่ไม่เชื่อแล้วนั่งดราม่า ผลลัพธ์มันก็ไม่เกิดดังนั้นข้อที่2คือคุณต้องเชื่อและปล่อยวาง ไม่ต้องตั้งคำถามว่าเขียนไปแล้วนานแค่ไหนถึงจะได้ นั่นคือคุณไม่เชื่อ process มาเมื่อไหร่คือเมื่อนั้นค่ะ ขึ้นอยู่กับพลังงานของคุณ แต่ละคนไม่เท่ากัน ขึ้นอยู่กับ พลังงานในตอนที่เขียน และข้อที่3 พลังงานในตอนที่คุณอ่านค่ะ คุณจะต้องเอา scripting กระดาษที่คุณเขียนเนี่ยนะคะ มาอ่านก่อนนอน และหลังจากตื่นนอนทุกวันจนกว่าเป้าหมายคุณจะสำเร็จ นอกเหนือจากเวลา2เวลานี้ได้ไหมครูไนท์ถ้าอยากอ่านได้ค่ะ แต่ที่อยากให้อ่านหลังตื่นนอนทันทีและ ก่อนนอน เพราะว่าสมองคุณจะอยู่ในคลื่น alpha wave ซึ่งเป็นคลื่นที่จิตใต้สำนึกกับจิตสำนึกจูนกัน และทำงาน harmonize สอดคล้องประสานกันได้ดีมากๆ และจิตสำนึกคือ พลังมหาศาลที่จะทำให้คุณดึงดูดผลลัพธ์ได้สำเร็จค่ะ ดังนั้นเนี่ยมันเหมือนกับเรื่องของการ visualization นะคะ หรือว่าการ อ่าน master list ก็ตามคุณไนท์จะแนะนำให้คุณทำก่อนนอน มันจะทรงพลังมากๆนะ ดังนั้นทำทุกวันค่ะ เอามาอ่าน และถ้าคุณอ่านวันแรกคุณอาจจะยังเชื่อ 50% แต่เชื่อไหมถ้าคุณเอามาอ่านทุกวันนะยิ่งคุณอ่านคุณจะเชื่อเรื่อยๆว่ามันเกิดแล้ว สุดๆค่ะคุณบอกเลยเทคนิคนี้ทั้งสนุกและทรงพลัง ฝึกทำบ่อยๆค่ะ นะคะ แล้วข้อที่ 4 เทคนิคนะคะที่บอกเลยว่าแพงมากๆ เขียนขอบคุณนำหน้าไปก็ได้ค่ะ ขอบคุณแฟนของฉันที่พาฉันมาเที่ยวสมุยครั้งนี้ มันแสนวิเศษมันสนุกมากเลย เขียนคำว่าขอบคุณจะทำให้คุณรู้สึกว่ามันเกิดขึ้นแล้ว นี่เป็นทริคจากคุณไนท์นะคะ เพราะเวลาเราเขียนขอบคุณนะมันจะเหมือนเขียนคล้ายๆกับไดอารี่ เอาง่ายๆจริงๆมันก็เหมือนการเขียนไดอารี่คุณ แต่ว่าเพียงแค่มันไม่ต้องเขียนทุกวันนะคะ scripting แล้วเขียนรวบรัดเป็นเรื่องราวเลยหนึ่งเรื่องราว เหมือนเป็น storytelling ของคุณนะ ความรักครั้งนี้ของคุณเป็นยังไง บรรยายเขาก็ได้ เขาน่ารักจังเขาหันมายิ้มให้ฉัน ฉันหลงเขา <laughs> อะไรก็ว่าไปคุณ ให้คุณเขียนแล้วคุณฟินนะคุณอ่านแล้วคุณยังฟินนะเหมือนเวลาคุณอ่านนิยายรักอะแล้วคุณฟินอะแต่นี่มันคือนิยายของคุณนะคะนะ ดังนั้นเขียนแล้วต้องรู้สึกอินให้ได้มันเป็นเรื่องของคุณจริงๆ ไม่ใช่เขียนแล้วรู้สึกเป็นเรื่องของคนอื่น หวังว่าวันนี้นะคะเทคนิค scripting นะคะจะเป็นอะไรที่ทุกคนว้าวนะ เป็นเทคนิคที่น่าลองถูกไหมคะ ดังนั้นเอาไปใช้ได้กับทุกเรื่องเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรัก สุขภาพ การงาน การเงินนะคะ เขียนเล่าเรื่องราวนะคะ ที่คุณปรารถนาอยากให้เกิดขึ้นจริงๆในอนาคตค่ะ ครูไนท์บอกเลยว่าครูไนท์เขียน scripting เนี่ย หมดไปหลายกระดาษแล้วนะคะ ได้ผลทุกแผ่นค่ะ เพียงแค่คุณทำตามที่ครูไนท์บอก และสำคัญพลังงานนะคะ อย่าสงสัย อย่ากังวล อย่าหาทางมา อย่านับวันรอ แค่เขียนเสร็จแล้ว ออกไปมีความสุขกับตัวเอง เพิ่มพลังงานดีๆกับตัวเอง ถ้าอยากให้เกิดขึ้น อยากให้เกิดเร็ว คุณต้องทำพลังงานของคุณ หรือทำภาชนะรองรับผลลัพธ์ของคุณให้เป็นพลังงานที่คู่ควรกับผลลัพธ์ก่อน ถ้าคุณไนท์พูดแบบนี้คุณเข้าใจใช่ไหมคะ แน่นอนค่ะ คุณไนท์มั่นใจว่าทุกคนทำได้อย่างแน่นอน และที่สำคัญนะคะ scripting คุณต้องเชื่อว่าตอนที่คุณเขียนเนี่ยมันเกิดขึ้นแล้วจริงๆ ทำให้ได้ค่ะ ฝึกทำให้ได้ ตอนเขียนคุณอาจจะยังไม่เชื่อ แต่ตอนที่คุณอ่านซ้ำๆนะคะ ที่ครูไนท์บอกเนี่ย คุณจะเริ่มเชื่อมากขึ้น จนคุณจะลืมไปเลยค่ะว่า มันยังไม่เกิด แต่คุณจะคิดว่ามันเกิดแล้ว และนั่นคือคีย์ทางลัดสำคัญที่ทำให้ scripting เทคนิคนะคะ ดึงดูดสิ่งที่คุณปรารถนาเข้ามาอย่างแน่นอนค่ะ ขอให้ทุกๆคนมีความรักที่ดีและมีความสุขนะคะ และถ้าท่านใดนะคะ อยากจะลงเรียนคอร์สออนไลน์กฎแรงดึงดูด จิตวิทยา และคอร์สสั่งจิตพิชิตโรค คอร์สใหม่ที่ครูไนซ์ได้นำเทคนิคการใช้กฎแรงดึงดูด การนั่งสมาธินะคะ แบบดร.โจ ดิสเพนซานะคะ และการดูแลสุขภาพ โภชนาการ การออกกำลังกายนะคะ การปรับจิตใจและการปรับร่างกายให้สมดุลนะคะ สามารถติดต่อทีมงานมาที่ลิงก์ข้างล่างที่ครูไนซ์ให้ได้เลยค่ะ และคอร์สนะคะ popular ตลอดกาลคือคอร์ส Super Attractor การใช้กฎแรงดึงดูดใช้ไม่เป็นนะคะ สามารถลงเรียนคอร์สนี้นะคะ คุณจะเข้าใจตั้งแต่0ถึง100และใช้กฎแรงดึงดูดได้สำเร็จอย่างติดปีกแน่นอนค่ะ และคุณสามารถไปฟังคลิปย้อนหลังดีๆที่ครูไนซ์ได้ลงไว้ให้กับคุณนะคะ ยิ่งฟังบ่อย ลงมือทำตามบ่อยแค่ไหน คุณก็สำเร็จมากแค่นั้นค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณค่ะ